บนไว้แล้วอีกถึงเวลาแหละนี่
ครับ
ยังอยู่สักอาทิตย์หนึ่ง
ครับ
อัลลอฮ์ตักเดือนแล้วมันตายจ้ะ
ครับ
ถึงพอตายปุ๊บ การที่เราบนไว้แล้วนี่
ครับ
มันติดอยู่แล้วนะบอกอีเสือตัวไม้ไม้
ใช่ ใช่
หรือว่าปล่อยไปนั้นแหละในมันตายแล้ว
ครับ
กะเชิญมาบอกครับผม
อัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องนะสืบเนื่องจากสัตว์กุรบันนะที่เรา ได้นาซาบุญบันเอาไว้หรือว่าเราตะยินนะไปจำโพว่าสัตว์ตัวนี้แหละฉันไปทำกุรบัน
ครับ
แต่บังเอิญบางใจมันเสียชีวิตลงพี่น้องครับ ถามว่าวาญิบบุญเราจะต้องไปซื้อวัวตัวอื่นมาสัตว์ตัวอื่นมาเชือดทดแทนไหม ตัวนี้ตายไปซะแล้ว
อืม
ช่องเบิ้ลห้าบางใจตายเปล่าไปซะแล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นวาญิบจะต้องไปซื้อวัวตัวอื่นมาชดเชยหรือไม่นี้พี่น้องครับ ในประเด็นดังกล่าวมีการพิจารณาดังต่อไปนี้
อืม
เนี่ยนี่หลักการของฮุกมบางอย่าง
ครับ ครับ
นะมันต้องมีการพิจารณา
อืม
เพราะแต่ละเคสแต่ละกรณีนี่มันก็แตกต่างกัน
ครับผม
มีการพิจารณาดังต่อไปนี้พี่น้องครับหนึ่งข้อที่หนึ่ง หากว่าการบนบานนั้นเป็นการบนบานประเภท ให้ตกอยู่ในความรับผิดชอบ ตรงนี้พี่น้องตั้งใจฟังช้าๆบางอย่าง
ครับเพราะว่ามันละเอียดนะ
ครับ
ครับครับ
หนึ่งพี่น้องถ้าการบนบานของพี่น้องนี้ เขาเรียกว่าเป็นการบนบานที่ให้อยู่ในความรับผิดชอบ
อืม
เขาเรียกว่านาซารออุดฮิยะตันฟีซิมมะติ
ครับ
เช่นนายโกพูดว่า ลิลลาฮิอะลัยยะอุดฮิยะตันเพื่ออัลลอฮ์และวาญิบบุญชานทำกุรบัน
อืม
ถึงพอทำกุรบันนั้นไม่ใช่เขาไม่ได้ชี้ชัดว่าหัวนี้และฉันทำกุรบัน
อืม
ทำไมนั่น
ไม่ฮะ
แต่เพียงเทว่า ถ้าฉันขายดินได้ถ้าฉัน สุขภาพแข็งแรงพันนั้นพันนี้
อ่าอ่าใช่ใช่
ฉันจีทำกุรบัน
ครับ
นี่ทำกุรบันพันนี้นี่ยังไม่ได้ชี้ชัดตัวหัวนั่น
ครับ
แสดงว่าการทำกุรบันอยู่ในซิมมะความรับผิดชอบของเขา
อืม
ถ้าการบนพันนี้บางใจ
ครับ
ภายหลังจากนั้น เขากะ ไป ห้าหัวมาตัวนึง
อืม
เร่งตังมาเลยใช่ไหม
ครับ
ว่าต้องรับผิดชอบ
รู้จบ
อยู่มากก็ไปซื้อหัวมา
อืม
ซึ่งหัวตัวนั้นไม่ใช่มันตายลง
อืมซื้อมาแล้วตายมาตายเนี่ย อืมครับ
ถ้าพอตายลงพันนั้นพี่น้องครับวาญิบบุญเขาจะต้องชดเชยด้วยการห้าสัตว์ตัวไม่มาทดแทนราคาเท่ากันเลยกับเหมือนกันมาเสียแทน
อืม
ถึงแม้ว่าเขาไม่มีความซับราว
อืม
ไม่มีความตักเซด ไม่มีความบกพร่องในการตายของสัตว์ดังกล่าวสักที่ก็ตาม
อืม
เช่น ว่ามันปะ
ใช่ใช่
ไฟธรรมชาติ
อืม ไปธรรมชาติ อืม
รถมันชน
รถจน
เขากะไม่ได้ความบกพร่องนะ
ใช่ใช่
ดูแลอย่างดี
อืม
ถึงแม้นปานนั้นสักที่ก็ตามพี่น้องครับถ้าหากว่าลักษณะการบนบานนี้
อืม
เป็นการบนบานที่ว่าให้อยู่ในความรับผิดชอบของเขา
อืม
ลักษณะเช่นนี้พี่น้องครับต้องซื้อวัวตัวอื่น มาชดเชย
อืม
ราคาเท่ากันเหมือนกัน
เท่ากันครับ
เอามาเสียแทน
อืม
แต่เขาเข้าใจเนาะ
อืม
สองพี่น้องครับ หากเขาบนบานแบบเฉพาะเจาะจงสัตว์ตั้งแต่ต้นบางใจ
ครับ
ไปจำเพาะสัตว์ตั้งแต่ต้น
อืม
เช่น ลิลลาฮิอะลัยยะอัลอุฎอฮิยาบิฮาซิฮิ
อืม
เพื่ออัลลอฮ์วาญิบบนฉัน
ตัวนั้นแหละ
ทำกุรบันกับสัตว์ตัวนี้แหละ
อืม
สัตว์ตัวนี้แหละ
อ่า
นี่แต่ฉันให้จากโรคภัยไข้เจ็บประสบความสำเร็จค่ายดินได้ปนันปนีหัวตัวนี้แหละฉันทำกุรบัน
อืม
ไปชี้ชัดที่หัวเลย ลักษณะเช่นนี้ก็เรียกมุอัยยานะอิบติดาอัน ไปตะยินไปตันตูสัตว์ตั้งแต่ต้น ถึงมาพิจารณาเลยบางใจ สัตว์ตัวนี้ที่เขาชี้ชัดว่าที่ทำกุรบันเลยนี้
อืม
บังเอิญว่ามันตายลง
อืม
มาพิจารณาพี่น้องว่าตายตรงนี้นิดนึงหากว่าเขาไม่ตักเซตไม่บกพร่องใดๆในการตายของสัตว์
อืมครับ
ดูแลอย่างดี แต่ด้วยภัยธรรมชาติกว่าป้า
อืม
ไอ้นี้พี่น้องครับไม่วาญิบเราจะต้องชดเชยไม่วาญิบจะต้องไปซื้อสัตว์อื่นมาทดแทน
อืม
สองแต่ถ้าเราบกพร่องบางอย่าง ที่ปล่อยรถ
คน ชนนะ
ชนเสียมังไรเสียมังไม่ดูแล
คน คนตกแหลกก็ไม่เอาไหว
นี่ถ้าเราบกพร่องนี่ตักเซตปานนี้นี่ วาญิบจำเป็นจะต้องไปซื้อสัตว์อื่นมาชดเชยและทดืแทนในราคาที่เท่าเทียมกัน
อ มครับ อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นประการที่สองพี่น้องถ้าว่าบุญบานในเชิงไปตะยินตันตูสัตว์ว่าสัตว์นี้และมันนี่ทำกุรบันนี้ชี้ชัดนี้
ครับ
มาพิจารณาว่าที่สัตว์ตายนี้ตักเซตสะเพร่าหรือไม่สะเพร่า
อืม
ถ้าสะเพร่า ต้องชดเชย
ต้องชดเชยไหม
ถ้าไม่สะเพร่าใช่ถ้าไม่สะเพร่า
ในราคาที่เท่ากัน อืม ไม่เผือ
ไม่คือ นี่คือลักษณะที่สองพี่น้องครับ
อืม ใช่ใช่ใช่ครับ
ลักษณะที่สาม หากบุคคลอื่นมาทำให้สัตว์ดังกล่าวนี้ตาย
อืม คนเดินเนาะ
รถชนว่าไปเลยมันขับรถมาชน
นั่นแหละ มันก็มาชนคนเดินเนาะ อืม
เรานี่ดูแลเรียบร้อยไม่รับเปล่าอะไรแหละแต่ว่าคนอื่นมาทำให้ตายเช่นมันลองยิงนกเล่ที่มันเป็นยิงเอาหัวเราว่าไป
อืม อ่า
ดังนั้นวาญิบบนคนดังกล่าวบางใจคนอื่นนั้น
อ่า
จ่ายกีโมให้แก่เรา
อื
งัวนี้ราคาประเมินเท่าใดที่ตายเปล่าเสียนี่ 25,000
ม อืม อ่า 25,000
คนที่ทำให้ตายนี่บางใหญ่
ต้องจ่าย
ต้องจ่ายมา25,000เลยค่ะเรานำเงินดังกล่าวไปซื้อสัตว์อื่นมาทดแทน
อืม
เพราะทั้งหมดทั้งมวลมีอยู่3ลักษณะ ของสัตว์ที่เรานาซาบุญบาน แล้วบังเกิดว่าตายลง
อืม ทั้งว่าคนที่ทำให้ตายนั้นเสิร์ฟมาแทนเองได้ไหมหรือว่าต้องให้เบียร์เราเป็นคนเป็นเสิร์ฟ
แล้วแต่ตกลงกัน
อ๋อแต่ตกลงอืม
แล้วตกลงกันแต่เดิมหลักการคือจะต้องจ่ายกี่โมงมา
อืม
จ่าย
จ่ายจ่ายกะ
ราคาประเมินของงวดดังกล่าวมา
จ่ายเรียกจ่ายค่าทดแทนไปก่อน
ค่าทดแทน
อืมประเมินราคามัน
และ จ่าย
อืม
ทั้งหมดนี้ใหญ่พี่น้องไปเล่ได้ใน กีตาบเยเรมีลันคอเตบเล่มที่4หน้าที่337
ครับ
เนี่ย ว่ามันนาซารออุดฮียะตันมุอัยยะนะตัน
อืม
คนที่บนบานว่าจะทำกุรบันเนาะ ที่มุอัยยะนะ ไปตันตูสัตว์เลย
อืม
ชัดๆว่าสัตว์ตัวเนี้ย หรือเอาฟีซิมมาติฮีหรือว่ามันนาซาบุญบานให้อยู่ในความรับผิดชอบ
ครับ
ไม่ได้ไปตายินสันเช่นกะลิลลาฮิอะลัยฮาอุดฮียะตุน
อ่า อืม
ในก็ว่าเพื่ออัลลอฮ์วาญิบุญชานต้องทำกุรบัน ไม่ได้ชี้ชัดสัตว์นะ
อ่า
ซุมมาอัยยานันมังซูรอตะหลังจากนั้นมันคอยไปตายินไปเอาสัตว์มาเลย
อืม
ทั้งหมดนี้ลาซีมาฮูซาบะฮูฮูฟิลวักติลมัซคูรี ไอ้นี่หมายความว่าจะต้องเชือดสัตว์นาซาดังกล่าวในวักตูดังกล่าวคือในวันอีดและวันตัชริก
อืม
ฟาอินตาลีฟัต อัลมุอัยยานะตู
อืม
ฟิสซานียะติ ถ้าสัตว์ดังกล่าวที่ถูก ตะยิน จำโปนั้น
ครับ
มันตาลีฟัตมันเสียหายมันตาย
อืม
ฟิสซานียะในมัสลาที่สองเลย
ครับ
มัสลาที่สองพี่น้องคือมัสลาฟีซิมมาติ
อืม
บนบานให้อยู่ในความรับผิดชอบ
อ่า
โดยที่ไม่ได้ตายินสัตว์นี้
ครับ
ถ้าสัตว์ตายว่าเล่าบิลาตักซีเรน ถึงแม้เราไม่ตักซิดไม่สะเพร่าก็ตามยาวาบินบากียัลอัสลูอะลัยฮีอาศัยเดิมยังคงอยู่แสดงว่า วาญิบจะต้องซื้อสัตว์อื่นมาชดเชย
อืม
เอาตาลีฟัตฟินอูลาบิลาตักซีเรนหรือว่าสัตว์ดังกล่าวมันตายในมัสลาเรก็คือมัสลา บนแบบไปตันตูสัตว์
อืม
ว่าตัวนี้แหละทำกุรบัน
ใช่
ถ้าตายนี้บิลาตักซีเรนเราไม่สะเพร่า
อืม
ตายเองมัน ฟาลาชัยอาอะลัยฮีอันนี้มาได้
ไม่เลยใช่
ไม่ต้องรับผิดชอบอะไร
อืม
ยกเจ้า แต่ว่าอินตาลีฟัตบิตักซีเรนลาซิมาฮูอัลอักซารูมิมิสลิฮายอมันนะฮรีเนี่ย
อืม
ถ้ามันเสียหายมันตายด้วยสภาพเรา บกพร่องเราสภาพนี้
ครับ
ลาซิมเราจะต้องชดเชยนะกี่ม
อืม
ต้องไปหาสัตว์ตัวอื่นมาทดแทน
ใช่
เพราะฉะนั้นรายละเอียดในอิบารัตพี่น้องไปเล่ได้อย่างยืดยาวเนาะอันนี้ผมอ่านมาน้อยๆบางใจ
ใช่
พอที่จะชี้นำให้พี่น้องได้ไปดูเพิ่มเติมได้ว่าจากกิตาบมีเยเรมีลันคอตีบเล่มที่4หน้าที่337หน้าที่ระบุถึงเรื่องดังกล่าว
อืม
เราพี่น้องเราฟังท่านไม่มาใหญ่
พอเข้าใจแล้วก็บอกเลยว่าพี่น้องท่านไหนที่ไม่เข้าใจก็ถามเพิ่มเติมมาได้แล้วก็ไปดูไอ้ก็เรียกว่า เทเบิลตอบใน YouTube นะ
ครับ
แบบรายละเอียดยาวๆแบบนู้นมีอยู่นะครับบอกกับตอบเลย